สวัสดีครับพบกับเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับ นี่ครับหลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะครับนี่โอ้โหเล่นแฉะหมดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวต้องพาไปเล่นน้ำแล้วนะครับนี่ไม่ไหวแล้วน้องชมพู่นี่ ดูขนก็เยอะนะครับ มา เล่นขนดำหมดเลยนะครับ ช้างอะไรผมเยอะมากเลย ไปชมพู่สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีแม่แม่ก่อน สวัสดีเสียงดังลูกเสียง ยกหัวด้วยบนสูง บนสูงบน ยกหัวด้วย เสียงดังๆลูกเสียง นี่ครับ คันนะครับ เป็นยังไงถึงคันแท้ เดี๋ยวจะพาไปลงน้ำนะครับ มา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  เดี๋ยวไปลงน้ำก่อนเลยครับผม นี่ครับ ระวัง นี่ก็กินต้นใบมะขามนะครับช้างอะไรกินใบมะขามเนาะที่นี่ นี่ครับ ไปเลยไปไปเออ เออ ไหม เออ เนี่ย อาบน้ำให้ตอนเช้านะครับแต่ฝนตกหนักนะครับเมื่อกี้ ฝนก็เพิ่งหยุดนะครับ ต้องพาเขามาอีกทีนะครับอีกรอบเลยนะครับ ป้าป้า เฮ้อเฮ้อเนาะ เฮ้อ เดี๋ยวไปลงน้ำก่อนนะครับตอนนี้นะครับผม อาบน้ำก่อนครับ แวะกินหญ้าก่อนนะครับหญ้าเขียวๆของเรานะครับ กินเก่งมากเลยนะครับสาวน้อยของเรานะครับวันนี้นะครับ ไปไปเล่นน้ำก่อนเลยไปอาบน้ำก่อนเฮ้อ เฮ้อไป เฮ้อ นี่ครับฝนเพิ่งหยุดตกนะครับดูหัวนะครับดินเนี่ยดินเต็มหัวเลยนะครับผม ไปลูกไป เฮ้อ ไปไปไป เฮ้อเลย เออ เออ เออชมพู่เออ ไปอาบน้ำเลยจะได้สวยๆไว้ลูกไป นี่ครับ ผมก็เยอะนะครับเวลาดินขึ้นผมแล้ว ล้างไม่ออกนะครับต้องให้มา อาบน้ำสระนะครับถ้างั้นไม่ออกแน่นอนนะครับ ไปเฮือ นอนลงนอนลง นอนลงลูก นอนลง โอ้สุดยอดเย็นสบายเลยนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ มุดจริงมุดเลยนะครับ น้องชมพู่ของเรานะครับ แม่ลง นอนลงนอนลง ถ้าอาบน้ำสระนี่แป๊บเดียวนะครับ ดินตมหัวนี่ออกหมดเลยนะครับดูครับ ถูกใจเขาเลยครับผม นอนลงลูกนอนลง นอนลงมา นอนลงเร็ว นอนลง วันนี้พ่อใหญ่ตกมันหนักมากเลยนะครับ ไหลออกมาถึงปากเลยนะครับไหล ถึงแก้มเลยนะครับผม เดี๋ยวให้เขามาขึ้นมากินหญ้านะครับมามูมา มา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  เดี๋ยวเขาจะวิ่งขึ้นมาตามนะ มา มา มาแล้วครับมาแล้วครับแม่แม่มาแล้วครับ เอา กินหญ้าก่อน ผิวดำเมี่ยมเลยนะครับถ้าได้อาบน้ำแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นหญ้าเขียวๆเลยนะครับ หญ้าพวกนี้ครับโดนฝนแค่ไม่กี่ฝนก็ยาวแล้วนะครับขึ้นเร็วมากเลยนะครับ นี่ครับเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับของดินเราด้วยนะครับผม กินหน้าอร่อยมากเลยครับ มามามาที่ไหนเยอะ มา ถอย นี่ครับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับแดดก็กำลังออกนะครับ สาวน้อยของเราก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ ชอบมา ชอบกินหญ้าอย่างนี้นะครับน้องชมพู่นะครับ แดดก็ออกแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม เล่นน้ำเองสบายใจเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ เอาบรรยากาศนะครับหลังฝนตกนะครับวันหลังฝนหยุดนะครับหยุดตกก็พามาให้ ชมนะครับผม น้องชมพู่ก็จะเล่นเล่นดินเต็มหลังเลยนะครับเต็มหัวก็เลยพามาอาบน้ำนะครับผม พามาอาบน้ำ แล้วก็ พักผ่อนกินหญ้าตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับตัวดำเมี่ยมเลยครับตัวสะอาดสะอ้านเลยนะครับ สาวน้อยของเรา ตอนเช้าพ่อควานก็อาบไปให้ครั้งหนึ่งนะครับขัดอย่างดีเลยนะครับ พ่อควานเข้ามากินข้าวนะครับแต่ฝนตกครับไม่ได้ออกไปดูด้วยนะครับ กลับมาอีกทีนะครับดินเต็มหลังเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ ก็กดติดตามและให้กำลังใจช่องพายออมทรัพย์น้องชมพู่ด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับอย่าลืมเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับผม มาเป็นกำลังใจให้ช่องของเราเยอะนะครับ วันนี้พ่อควานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ชมพู่บนสูง บนสูง สวัสดีค่ะเร็วยกหัวด้วยบนสูง ยกหัวบ๊ายบายนี่ครับ